เอาบันนี้มันสองลำนี่มันสองลำหน่อย
อันนี้ก็เป็นสาวๆไว้คอยบริการน้ำดื่มนะครับ เย็นๆเด้อครับผม
จ้า
นี่ครับอ่า
ใช่เอาน้ำอะไรครับ
มันก็เป็น น้ำใจก็ได้ครับสำหรับผมครับโนเป็นหยังครับ จากสาวๆน้ำใจกับยิ้มได้ อันนี้สาวมาจากทางภาคใต้มุสลิมพุ่นละเด้อ ซื้อมาสักกยอซื้อมาสักกยอ
อะไรย่อๆอะไรย่อ
ยอ
เรรัน channel เย้
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุบุสุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นะครับเรรัน Channel กับพวกเราคือเก่านะครับมื้อนี้สิพามาชมนะครับ บรรยากาศการปลูกป่านะครับ ตามโครงการของพระราชเสาวนีย์นะครับ ซึ่งเป็นของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาดใหญ่นะครับอำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาไผ่นะครับ แล้วก็พวกไม้ยืนต้นนะครับ กับไผ่ซางหม่นไผ่กิมซุ่งนะครับ ประโยชน์มันกะพ่อพี่น้องกะพ่อสิฮู้จักอยู่หรอกนะครับเนาะว่าประโยชน์ของมันนะ หลายดีครับนะครับไผ่พวกนี้ครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างสี่โครงการดีๆอย่างสี่ก็เกิดประโยชน์นะครับกับ คนในชุมชนนะครับ แล้วก็
Okay.
ตลอดจนพนักงานเฮาสุผู้สุคนนะครับ ความรักความสามัคคีนะครับ แล้วก็ ถ้ามันจะเริ่มเติบโตไปกับประโยชน์ก็ได้พวกหน่อไม้นะครับไว้ได้กินได้ใช้นะครับ พี่น้องมีปลาในพื้นที่นะครับ เพิ่มจำนวนปลาครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการปลูกปลาโครงการน้ำกันเลยนะครับผม ไปครับผม
เอาบันนี้มันสองลำนี่มันสองลำหน่อย
จ้างเหมา บริการดูแล
จ้างเหมาพร้อมมาสั่งครับย่านมันตายครับใส่ใจเต็มที่ด้วยครับพี่น้อง
ใช่มีระเบียบจ้างเหมาดูแลอยู่
นะครับ หมอกอดครับผมหมอกอดรูปหล่อแห่งหนองตาดใหญ่ครับ โอ้นี่ผู้ชายหน้าตาดีของท้องถิ่นเนี่ยครับอยู่ในเฟซเขามีเลยแม่นวะ เนี่ย
ต้นต้นนี้มันสิบ่รอดวะเพื่อน
โอ้ย
<laughs> มันสิบ่รอด
เออ อ่ะซอยกันเดี๋ยวไปมึงบรรยากาศอีกทางคุณครับฮะ นี่ครับก็เป็นโครงการปลูกป่านะครับ โครงการตามพระราชเสาวนีย์นะครับ ของอบตหนองตาดใหญ่นะครับ พี่น้อง นะครับมีการปลูกไผ่ปลูกไม้ยืนต้นนะครับใกล้ๆพื้นที่นะครับ อันนี้ก็ นะครับกำลังซอยกันนะครับ ในมือนี้ นะครับ อันนี้ก็ฟังอีกฟังหนึ่งครับ มีท่านปลัดเล่าถือ ปุ๋ยเองเลยนะครับพี่น้อง นำโดยท่านนายก นายจำรัดพลรักษานะครับ กับ ปลัด สุภัสราคำพิลานะครับ ครับผมท่าน
แต่ว่าแต่ว่า
นายกจำรัดพลรักษาครับนะครับ
แต่ว่านายกคน ปลูกไอ้
หยังสวยงามดอก
ต้นไม้ ติดดีดี
อีที่ดีป่ะครับรับประกันโดยสวตดาวครับผม ท่านประธานสภานะครับประธานสภาวิชัยนะครับของอบตหนองตาดใหญ่ครับอันนี้ท่านปลัดนะครับ ร่วมแรงร่วมใจครับท่านนายกนี่ครับมาหมดครับคณะผู้บริหาร ท่านรองสมานมาสอนนะครับ องค์การปลูกป่าตามแนวพระราชเสาวนีย์นะครับ ครับผม โอ้ปลูกหน่อไม้ครับ ปลูกอันนี้กิมซุ่งนะพี่น้องกิมซุ่งกับซางหม่นนะครับเป็นไม้ไผ่ที่ อ่าที่ว่ากันว่ามันดีที่สุดนะครับตามหลักวิชาการแล้ว นะครับผม
ลาเอา
นี่สตวิรุธครับผมร่วมแรงร่วมใจนะครับทั้ง คณะผู้บริหารพนักงานทุกคนนะครับแล้วก็สอบตสมาชิกเขาครับ นี่ครับพร้อมหน้าพร้อมตากันสอบตขันครับผม สหมู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเมืองบรรยากาศทางพุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ปลูกไผ่แล้วก็มีไม้ยืนต้นน้ำ อันนี้ก็เป็นสาวๆไว้คอยบริการน้ำดื่มนะครับเย็นๆเด้อครับผม
จ้า
นี่ครับอ่า
ใช่เอาน้ำอะไรครับ
มันก็เป็น น้ำใจก็ได้ครับสำหรับผมครับโนเป็นหยังครับจากสาวๆน้ำใจกับยิ้มได้อันนี้สาวมาจากทางภาคใต้มุสลิมพุ่นแหละเด้อ ซื้อมาสักกยอซื้อมาสักกยอ
อะไรย่อๆอะไรย่อ
ยอ
นางนี่ตัวใหญ่อืม
นี่ครับสาวเรามาเรียกลงอยู่ทางพี่ครับเราอยู่ทางภาคใต้เรามักสาวผู้บ่าวอีสาน นะครับผม อืมทางนี้ปลูกเรียบร้อยแล้วครับ โอ้
ๆ
ยังไม่แล้วโอ้ยเอาครับผม เอาไปยังไงจะไปนี่จากกันนะครับพี่น้อง
เอาลูกก่อนคุ้มกล้องถ่ายรูปกับหัวจะเข้าคุ้มกล้อง เดี๋ยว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 ปลูกต้นนี้ก่อนปลูกต้นนี้ก่อนเจ้า
เอาครับปลูก
ต้นนี้ต้นนี้
นี่ท่านรองปลัดนะครับปิดหนาอย่างดีครับย่านเห็นความรอครับ ครับพอผู้ใหญ่ครับทั้งนั้น ครับผม <laughs> อันนี้คณะสภาเขาครับ
เอามันเจ้าซุ้มแม่เดี๋ยวถ้ายังมันพอเอา
ทางนี้เร็วๆนะครับโอ้มาบ่ท่านทางนี้ปลูกสวยงามเลย ครับผมเต็มไปหมด ครับผม ท่านนี้ก็เป็นพอเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกครับผม นี่ครับ มาถึง อ่า ผู้นำหมู่บ้านน้ำครับ พูน ถึงอสมเมียนเบิร์ดด้วยครับพี่น้อง รวมแรงรวมใจของคนในพื้นที่ครับ โอ้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวดีครับ ครับผม เดี๋ยวแต่ว่าการดูแลรักษาเราเด้อครับบ้านเนี่ยพี่น้อง อันนี้ปลูกแล้วๆก็มานั่งจิบน้ำครับอันนี้ ครับผม อันนี้กา แม่บ้านเราเว้าหลายเราเลยเมื่อยมากินน้ำน้ำมูนะครับคนนี้ครับผม
ที่เมื่อยเพราะว่ากันเว้าเป็นบ่ค่ะบ่ได้ปลูกมันบ่
ครับ อืม
ปลูกติดคุ้มแล้วค่ะ
เว้าหลายก็เว้าหลายก็มือกล้องอีกครับพี่น้อง
ค่ะ เพราะว่าจะต้องมา
นี่กะปลูกกันเสร็จมาแล้วนะครับพื้นที่ที่ไปท้ายที่ผมยางไปนะครับพวกวีพีเขาปลูกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมานั่ง มึงโหลดเมื่อยบ่เมื่อยกินน้ำหมดโอ้บักหลายแล้ว
สามแก้วเลยแก้วที่สามเลยนี่
แถวที่สามแล้ว
อันนั้นยังว่าแก้วเด้นี่กินเป็นร่างแล้วท่านได้อิ่มอยู่
ครับผม <laughs> คือจะกินหลายเห็นโอ้
เจ้าห้าต้นเอาเลย
อ๋ออันนี้ก็คนนี้เพิ่งมานะครับเมื่อโครงการเขาเสร็จแล้วนะครับ
ลงไปห้าต้นเลย
เขาปลูกเสร็จแล้วค่ะ
อีหยังก่อนกำลังกิน
อืม
เออ ที่นี่ไปกินน้ำได้บ่ได้เนี่ย
นะครับ โอ้ เอาครับมาถ่ายรูปซะคนนี้เอา โอ้ มาถ่ายรูปเนาะคนนี้เนาะ โอ้โอเคฮะ มา <laughs> ครับผมก่อนลากันไปคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพอมีพี่น้องสุบุสุขคนนะครับทุกการติดตามเด้อคือกำลังใจสุดแสนพิเศษสำหรับพวกเขาในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีบ๊ายบาย พบกันใหม่เด้อพี่น้อง